สำหรับปรมาจารย์ท่านนี้คือท่านปรมาจารย์แห่งญี่ปุ่น ท่านร่าเริงอยู่กับวิชาไหมฟ้า ที่บรรดาหน้าม้าทั้งหลายต่างยัดเยียดให้กับท่าน หลังจากที่ท่านใช้วิชาไหมฟ้าในมโนของตนเอง โอ้ มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก พลังของท่านช่างรุนแรงเหลือเกิน การเยื่องยั้งโบกสะบัดของท่าน มันช่างงดงามดังพญาหงส์ คนแล้วคนเล่าที่เข้ามา ก็โดนท่านโบกสะบัดด้วยวิชาไหมฟ้า ที่ท่านได้ร่ำเรียนจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซาน ในขณะที่ท่านไปแย่ไข่มดแดง โอ้ มันน่ากลัวยิ่งนัก ลูกศิษย์ลูกหา ต่างก็ล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ตาย คนเหล่านี้ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอย่างเดียว แต่ท่านก็เสพสุขอยู่ในวิชาไหมฟ้าของท่าน ดูหน้าตาของท่านมันช่างมีสง่าราศีเหลือเกิน ท่านดูงดงามดังเทพเจ้าที่จุติลงมาจากสวงสวรรค์ โอ้ กูจะบ้าตาย และหลังจากนั้น ท่านก็ออกท่องยุทธภพหาประลองกับนักชกมืออาชีพ เช่นนักชกมวยไทย MMA ท่านใช้วิชาไหมฟ้า โอ้พระเจ้า คู่ต่อสู้เป็นอะไรไหม ท่านโดนชกเข้าขางดัง ล้มลงไป ท่านลุกขึ้นมาด้วยท่าทางอันองอาจ ท่านไม่มีวันยอมแพ้ วิชาไหมฟ้าที่ท่านชกออกไปครั้งแรกไม่โดน ครั้งต่อไป ท่านคงจะไม่พลาดโอกาส MMA โผล่เข้ามา ท่านตั้งรับเตรียมใช้วิชา ท่านโดนชกเข้าหน้า ท่านโดนต่อย ท่านโดนต่อย ท่านโดนจับแขน ท่านโดนเตะ ท่านโดนเตะหัวโล้น ท่านลงไปแล้ว โอ้พระเจ้า ดูภาพช้า ท่านไม่กล้าทำร้ายคู่ชก ท่านโดนดึงแขนเตะเข้าใบหน้า เตะเข้าหัวโล้นหนึ่งครั้ง ท่านล้มลงไป และสุดท้าย ท่านก็กองก้นกูดอยู่ สำหรับปรมาจารย์ท่านนี้คือท่านปรมาจารย์แห่งญี่ปุ่น ท่านร่าเริงอยู่กับวิชาไหมฟ้า และสุดท้าย ท่านก็กองก้นกูดอยู่ สำหรับปรมาจารย์เข้าหัวโล้นหนึ่งครั้ง ท่านล้มลงไป และสุดท้าย ท่านก็กองก้นกูดอยู่ สำหรับปรมาจารย์ท่านนี้คือท่าน